ไปเสื้อใหม่ล่าสุดเลยวันนี้
ครับผม ครับ
ก็เราไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ค่ายสามารถพยัคฆ์ยิมครับ
ที่เดิมแล้วมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมไฟนี้
ครับผม มีสายเพชรมีเพชรมงคลครับก็พี่ๆน้องๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม 19 ปีนี้ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
49 50ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้มาเจอพี่เขาเนาะด่วน
ครับผม
99ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับผม มวยหมัดครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยตามสไตล์ครับบนทีมแก้เกมเวที
แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธบนเวทีทีเนาะและล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนี้ เราต่อยกับ
ดอกไม้ไฟครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
103 104 105ครับ
วันนี้ต่อย105เนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้เราป้องกันแชมป์ด้วย
ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้แชมป์เนี่ยจะอยู่ที่เอวเราเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
ไม่ให้เขาไปแน่นอน
ครับผม
วันนั้นแล้วถ้าเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาพอดีครับ
มาพอดีเลยมือคือมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะเหมือนเดิม
ครับผม
พร้อมรักษาเข็มขัดไว้
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็2 กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็100 กว่าอยู่ครับ
เราคนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก แฟนแฟนมวยชลบุรีฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
จะทำให้เต็มที่ครับ
พร้อมป้องกันแชมป์ด้วยนะเอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ครับ ครับผมครับ
เอาละแนะนำตัวครับครับผม
สวัสดีครับผมหนองกาวสจตรงปราจีนครับ
วันนี้ 105ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ใช่ 106 ครึ่งครับ
105นี่โอเคไหม
โอเคครับ
บีบไหม
ก็ไม่ครับ
สบายสบายดิ
สบายครับ
คุมกี่โลรอบนี้ 4-5 โลได้ไหม
ประมาณ 3 กิโลครับ
ก็ไม่เยอะดิ
ใช่
เราไปซ้อมอยู่ไหน
ก็อันสุขุมวิทครับ
ก็ครูปาครูซ้อมเพียบไปดิซ้อมมากี่วันรอบนี้
ใช่ ก็3 อาทิตย์เต็มครับ
ร่างกายปึ๊กเลยดิ
ครับ
เรานี่ก็ประเภทไอ้ขาต่อยหมัดฟันศอกส่วนในฉลามชลนี่ก็ประเภทฝีมือนะ
ครับ ใช่ครับ
เห็นคลิปน้องเขาไหม
ก็ดูครับ
ก็มีอะไรที่น่ากลัวบางที่เนี่ย
ก็หลักเหลี่ยมครับ
หลักเหลี่ยม เราก็เจอมวยมาเยอะเหมือนกันนะเรานี่ชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์ตอนนี้
ใช่ ก็60 กว่าไฟต์ครับ
60-70ได้นะ
ครับ
ความสูงเราล่ะ
ก็เตี้ยครับ
น่าจะเสียเปรียบความสูงนะเราสูงเท่าไหร่
ใช่ ก็158
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
50ครับ 18 ปีครับ
เราชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ก็แพ้ไฟต์หนึ่งครับ
สามไฟต์หลังนี่แพ้ไฟต์หนึ่งนะวันนั้นแพ้ใครวะแพ้
ครับ ก็แพ้แหลมโพครับ
อ๋อแล้วก็หลังจากนั้นก็มาชนะ
ใช่
รวดเลย
ชนะ
ล่าสุดก็106วันนี้ 105หล่นลงมานิดนึง
ใช่ ใช่
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
อ่ะเป็นคนจังหวัดฝากแฟนคลับเชียร์
ก็ฝากชาวตะวันช่วยเชียร์ครับจะเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอโชคดีครับ